พี่ช่างสายบัดกรีครับ เคยเป็นกันไหมครับ บัดกรีงานก็ไม่ยอมเข้า ถอนตะกั่วบัดกรีก็ไม่ยอมออกครับ เสียทั้งงาน เสียทั้งเวลากันไปเป็นแถบเลย ถ้าคุณยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ครับ คลิปนี้ต้องดูเลยครับ เครื่องบัดกรีที่เรียกได้ว่าครบและจบที่สุดในตอนนี้เลยครับกับนี่เลย Hakko FX 973 Rework Station ครับ ที่จุดเด่นของเขาเลยครับ เป็นเครื่องที่สามารถใช้งานบัดกรีได้พร้อมกันถึง 3 พอร์ตเลย รวมทั้งนะครับยังมีช่องดูดตะกั่วพิเศษภายในตัว ที่ไม่ว่าคุณนั้นจะบัดกรีหรือจะถอนตะกั่วก็ทำงานได้พร้อมกันแบบไม่ต้องสลับสายกันให้เสียเวลาเลย จากการทดสอบจริงครับ ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานลงได้ถึง 40%จากโมเดลเดิม ใช้ทำงานได้ตั้งแต่งานบอร์ด PCB ครับ SMD ไปจนถึงงานระดับหนักๆอย่าง Heavy Duty หรืองานไนโตรเจนก็เอาอยู่ เพราะเขามีให้เราเลือกทั้งด้ามหัวแร้งกว่า 8 รุ่น ปืนดูดตะกั่วอีก 2 รุ่น และปลายหัวแร้งกับปลายหัวดูดให้เราเลือกสรรมากกว่า 60 แบบ ส่วนกำลังเครื่องที่ให้มาครับก็ให้มาถึง 400 วัตต์กันเลย ร้อนไวตอบสนองเร็ว ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 50 องศาไปจนถึง 500 องศา หน้าจอก็ใหญ่ครับ อ่านค่าก็ง่าย ควบคุมการทำงานได้ทั้งจากตัวเครื่อง หรือควบคุมผ่านโปรแกรม Hakko Control Software และยังมีระบบ IR Receiver ครับสำหรับการ calibrate อุณหภูมิจากเครื่องวัดอุณหภูมิอย่าง FG 100B และ FG 101B พร้อมทั้งนะครับยังมีฟังก์ชันช่วยเสริมควบคุมต่างๆครับที่ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ บอกได้เลยนะครับว่าใครที่ทำงานอยู่สายนี้ครับรับรองได้เลยว่ามีเครื่องมือนี้ติดไว้ช่วย save ทั้งงานและเวลาของเราได้ work เลยแหละครับ และสำหรับใครที่อยากจะได้เครื่อง Hakko FX 973 Rework Station ครับสามารถไปตามหาซื้อกันได้แล้วที่สหรุ่งโรจน์ได้เลยครับ